ค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือนะคะ วันนี้มาพาเพื่อนมาเที่ยวที่ท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ อยู่ในตัวเมืองเรจวิกที่เราจะข้ามฝั่ง ไปที่เกาะเล็กๆอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาเพื่อนดูรอบๆบริเวณนี้นะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็มีเรือแบบเรือใหญ่อยู่สองลำนะคะ พิเศษมากที่ว่าจะให้ดู อีกลำหนึ่งก็พิเศษรวมทั้งหมดแล้วมีเรือ3ลำที่พิเศษมากเลยนะคะ หรือจะมี4ลำก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมานะคะเดี๋ยวว่าจะพาไปดูค่ะ สวยงามอลังการยิ่งใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ตามมาค่ะตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถนะคะนี่ บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณท่าเรือนะคะ เป็นบริษัทขนส่งสินค้าแล้วก็พัสดุภัณฑ์ต่างๆนะคะ จากทั่วโลกนะคะเขาจะมา ลงถ่ายเท กับตู้คอนเทนเนอร์ที่นี่นะคะที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ บริเวณท่าเรือตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงงานนะคะจะมีโรงงานอุตสาหกรรมหลายโรงนะคะบริเวณนี้จะไม่มีที่พักอาศัยนะคะ จะเป็นเขตของคนที่เขาทำงานไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ย จะไม่มีแบบอพาร์ตเมนต์ให้ที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นเขตอุตสาหกรรมเท่านั้น นะคะแล้วตอนเช้ากับตอนเย็นตอนเลิกงานหรือว่าตอนเข้างานตอนเช้าเนี่ย ถนนตรงนี้จะแน่นมากนะคะจะติดรถจะติดนะคะเพราะว่าทุกคนต้องมาเข้างาน8โมง9โมงเนี่ยค่ะเวลาเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนของทุกคน ถนนตรงนี้ก็จะแบบจอแจนะคะ ก็จะแบบคึกคักนะคะ ดูค่ะดูไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศของประเทศไอซ์แลนด์นะคะวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ แล้วว่ามาที่นี่ประมาณ4โมงเย็นนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้จะเป็นแบบ ท้องฟ้าจะครึ้มๆแบบนี้นะคะตลอดทั้งวันก็ไม่มีแดดแล้วมันก็ หนาวนะคะ อากาศหนาว ดูค่ะไม่มีคนนะคะถ้าวันธรรมดานี่จะมีคนเยอะนะคะนี่ถ้ารถเมล์ป้ายรถเมล์ก็ไม่มีใครรอนะคะ ไม่มีค่ะสักคนเดียว อันนี้มันเป็น ที่ขายตั๋วนะคะ ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋ว ที่เราจะข้ามไปเกาะ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะวีเอนะคะ เกาะที่จะข้ามไปชื่อเกาะวีเอ นี่ค่ะ ค่าขึ้นเรือนะคะ ก็ 2,000 โครนัน 2,000 ของไอซ์แลนด์นะคะ ดูค่ะ บนเกาะก็จะมีอย่างนี้ ดูแสงไฟนี่ไว้นะคะ แสงไฟสีฟ้าๆนะคะ แล้วว่าจะบอกว่ามันสำคัญยังไงนะคะ ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณในข้างในข้างบนเกาะนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เรือเนี่ยเขาจะออกตามเวลาที่กำหนดนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆ จะสวยงามมากขนาดไหนนะคะ ดูค่ะ ดูกันไปยาวๆนะคะ ดูกันไปยาวๆค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาเดิน เดินไปนะคะ ดูค่ะ ฝั่งทางนู้นนะคะ เป็นแค่ตรงนี้เป็นน้ำทะเลนะคะ แค่บริเวณเล็กๆแค่นี้นะคะ บริเวณน้ำทะเลตรงนี้ บริเวณเล็กๆแคบๆตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องขึ้นเรือข้ามฟากไปนะคะ ข้างหลังนู้นก็เป็นเขานะคะ ชื่อเขาแอชยา แอชยา แล้วก็ตอนนี้หิมะเริ่มจะตกแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนตุลานี้ก็มาแล้วค่ะหิมะ ถ้ามันมาเร็วมันก็จะมาสิ้นเดือนนี้เลย ต้นเดือนพฤศจิกา มันก็จะสโนว์หิมะจะมาแล้วนะคะ หิมะจะตกแล้ว ตกอย่างจริงจังนะคะ ตอนนี้เราก็ยังเดินเหินสะดวกขับรถสะดวก เพราะว่าหิมะยังไม่มาจริงจังนะคะ ยังมาเล่นๆอยู่บนเขานิดหน่อยนะคะ ยังไม่ตกในแบบในเมืองเยอะ แต่ว่าภาคเหนือของไอซ์แลนด์นี่หิมะตกแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ในเมืองหลวงก็ยังไม่ตกนะคะ หิมะยังไม่มาถึง เดือนหน้ามาแน่ค่ะ เดือนหน้าเดือน November เดือนพฤศจิกายน หิมะต้องมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะดูค่ะ เรือค่ะ เดี๋ยวว่าจะเดินไปให้ดูนะคะ หาจุดที่แบบสวยๆนะคะ ให้ดูเรือ ให้ดูความน่าเกรงขามของเรือนะคะ แบบเรือสวยมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่มันไม่มีแดด มันก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเรือนะคะ เรือสีขาวแดงนี้เป็นเรือข้ามฟากนะคะ เรือข้ามฟากที่เราต้องจ่ายเงิน ถ้าเราจะขึ้นไปนะคะ แล้วต้องมาให้ตรงเวลา เราต้องรู้เวลาเรือออกกี่โมงนะคะ ไปถึงเกาะกี่โมง แล้วเราจะกลับออกมาจากเกาะเนี่ย เราจะออกมาจากเกาะแล้วเราจะข้ามฝั่งกลับบ้านมาเนี่ยกี่โมงนะคะ มันมีเวลาเรือเข้าเรือออก เราต้องรู้เวลานะคะ อันนี้เป็นเรือลาดตระเวนชายฝั่งนะคะ ดูค่ะ สวยงาม ส่วนเรือขาวแดงนี่เป็นเรือข้ามเกาะนะคะ มี2ลำ แต่อันนี้เป็นเรือลาดตระเวนชายฝั่ง เดี๋ยวว่าจะเดินเข้าไปอีก ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นแบบเรือใกล้ๆมันสวยขนาดไหนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินดูบรรยากาศเลาะริมฝั่ง มหาสมุทรนะคะ ที่ว่าอยู่นี่เป็นน้ำทะเลนี่เกาะไอซ์แลนด์อยู่บนมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะคะ เห็นมันเป็นทะเลเห็นเป็นที่แคบๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เล่นๆนะคะ มันไม่ใช่ขี้ไก่นะคะ มันเป็นทะเลแอตแลนติกเหนือ มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มันก็จะเงียบๆนะคะ บริเวณตรงนี้เงียบๆนะคะ ถ้ามันเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะคึกคักนะคะ เพราะว่าคนเขาก็จะพาลูกเต้านะคะ จะพาลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ข้ามฟาก นักท่องเที่ยวก็ส่วนน้อยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่เที่ยวอะไรนะคะ ที่จะมาบริเวณนี้นะคะ เรือสีน้ำเงินนั้นเป็นเรือขนส่ง เรือปลานะคะ เรือหาปลา ส่วนเรือสองลำนี้เป็นเรือลาดตระเวนชายฝั่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่มีธงสีธงชาติเนี่ยค่ะ วงกลมๆข้างบนนั้นนะคะ เรือลาดตระเวนชายฝั่ง วันนี้ว่าโชคดีมากนะคะ ที่ได้มาเจอเรือสองลำนี้ จอดอยู่ที่ท่าเรือนี้นะคะ ถือว่าโชคดีมากนะคะ ไอ้ว่าไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมาเจอเรือสองลำนี้จอดที่นี่นะคะ เป็นบุญตาที่เราได้เห็นเรือลาดตระเวนชายฝั่งนะคะ ที่จอดให้เราเห็นตรงนี้นะคะ ดูค่ะ ดูไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเราก็ จะมีประภาคารนะคะ ใกล้ๆท่าเรือทุกที่นะคะ มันก็จะมีประภาคาร อยู่ให้เราเห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเพิ่งทาสีใหม่เลยนะคะ เมื่อทาเมื่อตอนซัมเมอร์ เมื่อตอนฤดูร้อนนี่เองนะคะ เพื่อประมาณ 3 เดือนนะคะ น่าจะทาเดือนประมาณเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เนี่ย 3 เดือนเนี่ยที่เขาจะต้องทาสีได้ เพราะว่าฤดูร้อนนะคะ เลยค่ะ แขกพิเศษเฮลิคอปเตอร์นะคะ มาโชว์โฉม อวดโฉมให้เราได้เห็นนะคะ ดูค่ะ เพิ่งทาสีใหม่ๆเลยนะคะนี่ ยังใหม่อลังการอยู่เลย สียังไม่ถลอกปอกเปิกเลยนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็เงียบ ไม่พลุกพล่านนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็จะมีแบบคนเดินเข้าเดินออกมาดู ฝั่งทางนู้นอะไรอย่างนี้นะคะ คนตกปลาก็จะน่าจะมีเยอะนะคะ วันนี้ก็มีแค่2คนนะคะนี่2คนเขาตกปลากัน เขานั่งคุยกันนะคะ ต้องเน่งต้องเน่งอยู่2คน มีอีกคนนึงนะคะ อยู่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ มีเบ็ดโผล่ขึ้นมาเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งตกอยู่ข้างล่าง ฝั่งทางนู้นนะคะ ว่าจะให้ดูนี่นะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ ที่เรือต้องข้ามไป ฝั่งทางนี้นะคะนี่เห็นไหมนี่ บ้านหลังใหญ่ๆนั้นนะคะ เป็นภัตตาคารนะคะ แล้วก็สีขาวๆนั้นเป็นโบสถ์นะคะโบสถ์เก่าโบสถ์แก่เลยนะคะ นี่ค่ะ สองคนนี้ก็ตกปลากันสองคนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะแท้งสีขาวนี้นะคะแท้งสีขาวนี้เป็นที่จุดไฟ แห่งสันติภาพโลกนะคะ ของคุณโยโกะโอโนะที่เป็นภรรยาของ JohnLennon นะคะ JohnLennon ก็คือนักร้องที่เขาร้องเพลง Imagine ที่ดังไปทั่วโลกนะคะไม่ว่าวัยรุ่นยุคไหนต้องร้องเพลง Imagine ได้นะคะ นี่ค่ะเป็นที่ระลึกถึง สามีของคุณโยโกะโอโนะ เขา จะมาเป็นประธานเปิดไฟนะคะ จะมาเป็นประธานเปิดไฟที่ตรงเนี้ยที่เกาะเนี้ยทุกๆปีนะคะ คุณโยโกะโอโนะจะมาเปิดไฟแล้วก็ส่องไฟเนี่ยไฟมันจะขึ้นตรงไปบนท้องฟ้าเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นไฟแห่งสันติภาพโลก แล้วก็ระลึกถึง JohnLennon นะคะ ระลึกถึงสามี นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอย่างนี้นะคะเป็นท่าเรือ ดูนะคะความแบบยิ่งใหญ่ของเรือ อันนี้ก็จะเป็นแบบบริษัทที่เขาขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์นะคะหลานเขยว่าเขาก็ทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นะคะ ทำงานบริษัทเนี่ยค่ะขนส่งไอ้ตู้ถ่ายคอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ ส่งของ นะคะ หลานเขยค่ะหลานเขย ดูค่ะดูเรือสองลำนะคะ สวยงามอลังการนะคะ ดูนะคะดูไปเรื่อยๆค่ะ ดูค่ะ ถึงจะมีแค่คนหนึ่งคนนะคะ เมื่อถึงเวลาเรือออกเรือก็ต้องข้ามฟากไปนะคะ ไม่มีการที่จะมาบิดพลิ้วบอกว่ารอให้คนเต็มก่อนหรือผู้โดยสารเต็มก่อนนะคะถึงเวลาเรือต้องออก ตอนหน้าหนาวฤดูหนาวอย่างนี้จะออกแบบ อาจจะประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าซัมเมอร์นี่ออกทุกๆชั่วโมงนะคะตอนนี้มันไม่มีคนก็ไม่ค่อยออกไปบ่อย นะคะต้องข้ามฝั่งไปแล้วก็อาจจะใช้เวลาอยู่ที่บนเกาะนู้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็แล้วแต่แล้วค่อยกลับขึ้นมาเข้าฝั่งทางนี้อีกนะคะ ดูค่ะดูความสง่างามของเรือนะคะเรือลาดตระเวนชายฝั่ง ไอซ์แลนด์ไม่มีทหารนะคะจะมีแต่ตำรวจเพราะฉะนั้นเรือสองลำนี้นะคะเรือลาดตระเวนชายฝั่งก็จะใช้ตำรวจ นะคะ สวยงามอลังการยิ่งใหญ่นะคะแอบว่าโชคดีสุดๆเลยที่มาได้เห็นภาพในวันนี้นะคะ ดูค่ะตามดูกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวว่าจะลงคลิปเรื่อยๆยังไงต้องฝากเพื่อนๆนะคะฝากพี่ๆพ่อๆแม่พี่น้องติดตามแอบว่าไปเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ